بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เรามีวันนี้อีกวันหนึ่งในดุนยานะครับแล้วก็ให้เราได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็มาสุญูดกับพระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ก็ขอให้เราได้ขอบคุณได้ชุกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเนียมัตในริสกีที่พระองค์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานให้กับเราในแต่ละวันทุกๆวันนั่นเอง พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยก คุณลักษณะของบรรดามุมินผู้ศรัทธามาบอกไว้ในอัลกุรอานหลายๆอายะห์นะครับ แล้วก็มีอยู่อายะห์หนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้เนื่องมันเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับหลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสร็จสิ้นจากการทำสงครามแล้วเนี่ย มันก็จะมี ทรัพย์สินซึ่งเป็นทรัพย์เฉลยตรงนี้นะครับแล้วก็ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็แบ่งปันทรัพย์เฉลยนี้ให้กับบรรดาซอฮาบะห์นะตามที่ท่านเนี่ยได้ พิจารณาเหมาะสมนะครับแต่ก็มีซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งเองก็ยังคลางแคลงใจตรงนี้นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อัลอันฟาลนะครับในซูเราะห์ที่8นะครับ อัลลอฮฺกล่าวไว้นะครับว่ายัสอะลูนะกะอานิลอันฟาลกุลิลอันฟาลุลิลลาฮิวะรอซูล ฟัตตักุลลอฮะวะอัศลิฮูซาตะบัยนิกุมวะอาติอุลลอฮะวะรอซูละฮูอินกุนตุมมุมินินนะครับอัลลอฮ์บอกว่าพวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินของเฉลยนะสามารถถามสุเราะห์เกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินของเฉลยนะครับก็คือในสงครามทรัพย์สินตัวนี้คือสงครามตัวนี้คือสงครามบาดัรนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทรัพย์ เฉลยแรกในอิสลามเลยนะเป็นสงครามครั้งแรกด้วยนะครับพวกเขาต้องการจะทราบว่าทรัพย์เฉลยนั้นเป็นสิทธิ์ของใคร นะพอรอซูลแบ่งให้ไปแล้วเนี่ยแล้วก็มีบางคนก็ยังคาใจอยู่นะ อัลลอฮ์บอกว่าจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดว่านะ บรรดาทรัพย์สินเฉลยนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์ดังนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดและจงปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างพวกท่านและจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เถิดหากพวกท่านเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับขนาดเป็นซอฮาบะห์รอซูลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแต่ก็ยังมีความคลางแคลงใจในการตัดสินของท่านรอซูลไปแล้ว นะครับนะ รอซูลก็ได้บอกว่าตัวนี้นะครับอัลลอฮ์ก็บอกว่า เฉลยมาแล้วนะครับว่าทรัพย์สงครามนั้นเป็นทรัพย์ เป็นสิทธิของอัลลอฮ์และรอซูลที่ จะจัดการจัดสรรปันส่วนให้นั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกว่าให้ยำเกรงอัลลอฮ์เถิดให้มีความยำเกรงให้มีความตักวาต่ออัลลอฮ์และจงปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างพวกท่านนะตั้งยังมีความคลางแคลงใจมีความขุ่นข้องหมองใจนะให้ปรับปรุงกันนะครับเหมือนที่เราบอกว่าอินามัลมุมินูอิควะฟะอัศลิฮูบัยนะอะคอไวกุมนะ แท้จริงปวงผู้ศรัทธานั้นต่างก็เป็นพี่น้องกัน นะเวลามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจเวลามีเรื่องที่คาใจกันอยู่เนี่ยก็ให้ปรับปรุงความสัมพันธ์ให้มีการ มาเจรจาพูดจาทำความเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันนะครับ แล้วก็เพื่อที่สถานการณ์ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นภายใต้ เป้าหมายเดียวกันคือ อิตตะกุลลอฮ์ยำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะอันนี้เป็นเป้าหมายหลักเลยนะกว่าผลประโยชน์ในดุนยาเท่านั้นเลยแล้วบรรดาซอฮาบะห์ก็ยอมรับแล้วก็เข้าใจนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่าวะอาติอุลลอฮ์วะรอซูละฮูอินกุนตุมมุมินีนและ พวกเจ้าจงเชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์เถอะหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธานะตรงนี้แหละสำคัญนะถ้าเราเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูลนะถ้ากับเรานั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธานั้นถ้าในทางกลับกันถ้าเราไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ไม่เชื่อฟังรอซูลนะสถานภาพของเราก็จะไม่ใช่ผู้ศรัทธาแล้วตรงนี้นะครับอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับในอายะห์ที่2นะครับว่าอินนามัลมุมินูนัลลซีนะอิซาซุกิรัลลอฮุวะญัลัตกุลูบุฮุม วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดะตุมอีมานะวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนนะครับอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ศรัทธาผู้ที่อีหม่านนั่นนะครับคืออะไรอ่ะผู้ที่เมื่ออัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นหัวใจของพวกเขานั้นก็หวั่นเกรงนะ เมื่อมีการกล่าวนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปุ๊บมันทำให้หัวใจของคนที่เป็นผู้ศรัทธาที่เป็นมุมินนั้นน่ะ หวั่นเกรงนะ เกรงกลัวการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกรงว่าถ้าจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยแล้วถูกตั้งคำถามตอบเนี่ยเราจะตอบอย่างไร นะครับอันนี้คือลักษณะของผู้ศรัทธานะครับคือจะระลึกอยู่ตลอดเวลาเมื่อนามของอัลลอฮ์ถูกกล่าวขึ้นเนี่ยเขาจะหวั่นเกรงจะกลัวต่อการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและยังอีกอัลลอฮ์บอกต่อไปนะครับว่านะ วะอิซาตุลิยัตอะลัยฮิมอายาตุฮูซาดะตุมอีมานะและเมื่อบรรดาโองการของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกอ่านแก่พวกเขา เมื่ออายัตกุรอานถูกอ่านขึ้นถูกอัญเชิญขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดอะไรขึ้นโองการนั้นก็เพิ่มพูนความศรัทธาแก่พวกเขา นะ โองการอัลกุรอานที่ถูกอ่านขึ้นน่ะมันจะเพิ่มพูนอีหม่านให้กับพวกเขานะครับเหมือนที่เราบอกไว้ในอัลกุรอานนะครับในสุเราะห์อัลอาราฟเหมือนกันนะบอกว่าวะอิซากุรอัลกุรอานุฟัสตมิอูละฮูวะอันซิตูละอัลละกุมตุรฮะมูนนะครับเริ่มมาอัลกุรอานถูกอ่านขึ้นเนี่ย จงสดับฟังอัลกุรอานนั้นเถอะนะเมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เราให้จงสดับรับฟังจงฟังนะครับแล้วก็จงนิ่งเงียบ นะเพื่อว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับการเอ็นดูเมตตา นะนี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแต่ในสถานการณ์ทุกวันนี้เป็นยังไงพี่น้องเวลาเราอยู่ในบ้านหรือเวลาเราจัดการนะเปิดอัลกุรอานไอ้ที่คุยก็คุยกันไปเจี้ยวเลยเสียงลั่นเลยนะแล้วก็ที่ทำงานก็ทำกันงวดเลยนะไม่ได้สงบนิ่งไม่ได้ ให้เกียรติต่อพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะหลายๆที่ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องแก้ไขปรับปรุงกัน นะครับมันเพื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นเนี่ยจงฟังนะแล้วก็นิ่งเงียบฟังด้วยความนิ่งเงียบด้วยมีความมีสมาธิแล้วก็ใคร่ครวญนะคิดพิจารณานะ อัลลอฮ์บอกพวกเจ้านั้นจะรับการเอ็นดูเมตตานะครับ ว่าเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขกันนะครับอัลลอฮ์บอกต่อนะครับว่าเมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นนั้นถ้าเป็นคนที่มีศรัทธาคนที่มีอีหม่านด้วย นะ โองการเหล่านั้นอายะต่างๆเหล่านั้นจะทำให้เขาเพิ่มพูนอีหม่านขึ้นนะอีหม่านเขาจะเพิ่มขึ้นเมื่อได้ยินอัลกุรอานแล้วนะ วะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะรูนและแด่พระเจ้าของพวกเขานั้นพวกเขาก็มอบหมายกันนะ เขาก็มอบหมายกันต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขานะจะดีหรือจะไม่ดีเนี่ย นะเขาก็จะมอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพร้อมที่จะรับนั่นเองนะพร้อมที่จะเผชิญมันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีถ้าเป็นสิ่งที่ดีก็อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่เราได้รับความจำเริญเป็นสิ่งที่เราได้รับเนียมัตได้รับสกีได้รับความเมตตาเราก็ขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็แบ่งปันบางส่วนเนี่ยให้กับคนมือล่างนะแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ ไม่ดีกับเราเป็นการทดสอบการลงโทษกับเราหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆเขาก็อดทนสบัดอดทนนะแล้วก็ขอดุอาขอให้มุซีบะห์ต่างๆนั้นมันผ่านพ้นไปด้วยดีนะภายใต้การวิงวอนขอดุอาขอความช่วยเหลือจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับนั่นคือลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธานะเมื่อนามของอัลเลาะห์ถูกกล่าวขึ้นหัวใจเขาก็หวั่นเกรงนะเมื่ออายัตกุรอานถูกอ่านขึ้นนะครับมาทำให้ หัวใจของเขาเนี่ยอีหม่านเขาเนี่ยเพิ่มพูนขึ้นนะครับแล้วเขาก็มอบหมายการงานต่างๆทุกอย่างของเขาเนี่ยต่อพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอย่างอีกอัลลอฮ์บอกว่าอีกนะครับว่าอัลลอซีนยุกีมูนัสศอลาตะวะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูน คือบรรดาผู้ที่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด นะดำรงรักษาไว้ซึ่งการละหมาดและส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาพวกเขาก็บริจาคนะ อีกสองลักษณะคือดำรงการละหมาดและสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เป็นปัจจัยยังชีพเขาก็บริจาคนะส่วนหนึ่งออกไปนะให้กับคนที่มือเป็นคนมือล่างคนที่อ่อนแอกว่านี่คือลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธาที่สมควรที่เราน่าจะได้นำไปเป็น ตัวอย่างในการที่จะฝึกในการที่จะปฏิบัติตัวเรานะครับนะเมื่อนามของอัลเลาะห์ถูกกล่าวขึ้นเนี่ยเรารู้สึกหวั่นไหวไหมรู้สึกหวั่นเกรงไหมนะเมื่ออายะห์กุรอานถูกอ่านขึ้นเนี่ยเราสงบนิ่งไหมเราฟังไหมเราพิจารณาไหม ให้เกียรติพระบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่านะครับหรือทำให้อีหม่านเราเพิ่มพูนขึ้นไหม เมื่อได้ยินอายะห์กุรอานแล้วเนี่ยมันทำให้อีหม่านเราเพิ่มขึ้นไหมนะครับแล้วการงานทุกอย่างของเรานะเราจะต้องมอบหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาด้วยนะครับไม่ใช่เราเก่งไม่ใช่เราแน่ นะเราคิดแผนงานต่างๆในทางธุรกิจเราคิดได้เราวางแผนอย่างดีว่าโครงการนี้จะต้องได้กำไร5ล้าน10ล้านนะ แต่ท้ายสุดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะเพราะผู้ที่ให้ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เราแต่เป็นพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับสิ่งที่พระองค์ประสงค์มันจะต้องเกิดขึ้นนะภายใต้การอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ อินนามาอัมรุอิซาอารอดะชัยอันอายะกูละละฮูกุมฟะยะกูนนะแท้จริงการงานทุกอย่างนะถ้าพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลาประสงค์ที่ให้มันเป็นขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็น เพียงแต่พระองค์กล่าวว่ากุน จงเป็นฟะยะกูนมันก็จะเป็นไปตามพระประสงค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเรื่องใดทั้งนั้นนั้นให้เราได้ขอดุอาบางทีเราเจอปัญหาหนักๆเจอเรื่องที่เราแก้ปัญหาไม่ได้นะเราจะต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความช่วยเหลือจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าได้ย่อท้ออย่าได้ท้อแท้อย่าได้หมดหวัง นะครับ นั่นคือการทดสอบจากพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองถ้าเรายังไม่ได้รับเราก็อดทนแล้วก็เราก็วิงวอนขอดุอานะด้วยความ นอบน้อมด้วยนะด้วยความหวังด้วยนะครับแล้วก็ด้วยการทำละหมาดอย่างเคร่งครัดนะ เพราะอัลลอฮ์นั้นอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่อดทนอัลลอฮ์สั่งใช้เรานะครับ บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงใช้ ความอดทนและการทำละหมาด นะ มาขอความช่วยเหลือจากเราถ้าจริงอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่อดทนนั่นเองนะครับลักษณะอายะนี้ก็เหมือนกับอัลลอฮ์บอกนะให้ คนที่มีศรัทธาที่มีอีหม่านที่แท้จริงเนี่ยคนที่เมื่ออัลลอฮ์นามของเราถูกกล่าวขึ้นหัวใจเขาก็หวั่นไหวหวั่นเกรงนะเมื่อเรียนอัลกุรอานเขาก็จะเพิ่มพูนการศรัทธาในหัวใจของเขาก็จะอีหม่านเขาจะเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็มอบหมายทุกอย่างต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานอกจากนั้นนะเขาดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนะทั้งฟัรดูทั้งซุนนะห์นะครับแล้วก็จากสิ่งส่วนหนึ่งที่ พระองค์ได้เป็นปัจจัยยังชีพกับเขาเขาก็บริจาคออกไปเนี่ยห้าลักษณะนั่นเองนะครับในซูเราะห์อัลฟานะครับอัลลอฮ์กล่าวต่ออีกนะครับในอายะต่อไปนะครับว่าอุลัยกะฮุมุลมุมินูนะฮักกอละฮุมดะรญาตุนอินดะร็อบบิฮิมวะมักฟิรตุวะริซกุนกะรีมนะอัลลอฮ์บอกชนเหล่านี้แหละพวกเขาคือนะมุมินูนะฮักกอนะพวกเขาคือผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง นะครับเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงโดยที่พวกเขานั้นจะได้รับหลายชั้นนะณพระเจ้าของพวกเขาจะได้รับการตอบแทนหลายชั้นนะ ในสวนสวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับความดีอย่างมากมายสำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็จะรับการอภัยโทษและก็ปัจจัยยังชีพอันมากมายเราจะได้แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะอภัยโทษกับเขาแล้วก็ได้รับปัจจัยยังชีพอื่นๆอีกอย่างมากมายนั่นเองนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราไว้ในอัลกุรอานนะครับให้เราได้ศึกษานะครับแล้วก็ปฏิบัติตามที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกเอาไว้บอกทางไว้แล้วนี่แหละครับเหมือนสนามสอบเลยนะครับแต่เป็นสนามสอบที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ตั้งโจทย์ไว้แล้วก็บอกข้อสอบคำตอบให้เรียบร้อย นะบอกคำตอบให้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ ถ้าใครทำอย่างนี้ก็จะสอบผ่านแล้วก็ได้รับรางวัลตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาไว้แต่ถ้าใครไม่ทำอย่างนี้ก็จะสอบไม่ผ่านสอบตกแล้วก็จะได้รับการลงโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนี้ยเป็นอะไรที่เรานั้นจะต้อง ต้องเชื่อมั่นแล้วก็ยอมรับ นะครับในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำมาบอกกับเรานะครับเราก็จะต้องพยายามปฏิบัติให้ได้นะครับเอาชนะนัฟสูของเราให้ได้เอาชนะการชักชวนการกระซิบกระซาบของชัยฏอนให้ได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องการดำรงรักษาการละหมาด นะครับแล้วก็การบริจาค จะต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกนี่ไม่สามารถจะทำได้เพราะอะไรเพราะชัยฏอนนี่มันจะกระซิบกระซาบเราให้กลัวความยากจนให้กลัวความขาดแคลนเดี๋ยวจะจนเดี๋ยวจะหมดนะเดี๋ยวจะไม่พอเดี๋ยวจะนั่นเดี๋ยวจะนี่ นี่คือ งานของชัยฏอนที่มันพยายามกระซิบกระซาบเรามาชามาดึงเรา นะครับเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องฝึกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกทุกวันนะได้มาอิสกีมาส่วนหนึ่งเราบริจาคแล้วบริจาคกับใครกับคนที่ใกล้ชิดนะ ญาติ พี่น้องนะพ่อแม่นะครับ ลูกเราที่มีฐานะที่ อ่อนแอเราก็ช่วยนะหรือคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดแล้วก็ค่อยๆห่างออกไปคนในสังคมในชุมชนนะ ช่วยกันนะครับทุกอย่างมันก็จะ ปรับสภาพดีขึ้นนั่นเองภายใต้ เงื่อนไขที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้นั่นเองนะครับคือเรารักษาการละหมาดแล้วก็ส่วนที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพ ก็บริจาคนั่นแหละคือสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นสมควรที่จะได้ปฏิบัติกันนั่นเองนะครับพี่น้องครับเดือนนี้เป็นเดือนอัน <coughs> เป็นอันประเสริฐและช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความดีงามช่วงเวลาที่ประเสริฐคือใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับก็มีสุนนะให้เรานั้นทำความดีมากๆสิ่งใดที่เป็นอามันที่เป็นความดีที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเป็นแบบอย่างเอาไว้นั้นให้เราพยายามทำนะครับโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดการมาร่วมการละหมาดที่มัสยิดการอ่านอัลกุรอานการบริจาคนะครับแล้วก็การ ถือศีลอดในวันอาราฟะห์นะครับซึ่งจะถึงในวันพฤหัสหน้านี้นะครับแล้วก็วันอีฎอัฎฮาก็จะเป็นวันรุ่งขึ้นคือในวันศุกร์นะครับก็จะมีการทำกุรบานกันนะครับทุกเส้นขนของกุรบานนั้นจะสัตว์กุรบานนั้นจะได้รับการตอบแทนด้วยความดีกับผู้ที่ทำนั่นเองที่เป็นเจ้าของกุรบานนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นส่งเสริมนะครับก็ขอให้เราได้ช่วยกันขอดุอานะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้โปรดรับการ ขอดุอาของเรานะครับแล้วก็ขอให้พระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นปกป้องเราให้พ้นจากการกระทำความผิดการกระทำความชั่วการกระทำที่ฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเองครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอะกูลูกอลิฮาซาฟัสตักฟิรุลลอฮ์ละซีมาลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮุอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์